ครับต่อครับ EP 2ถ้าเกิด memory มันเต็มมันก็เลยต้องเฮ็ดเป็นหลายๆเทื่อ ครับว่าดูแบตเตอรี่โอนเมมสิเต็มก่อน ครับหรือเข้ากลางต่อ ครับชุดขาเบรกนะครับ เอา ถอดน็อตประตูนั่นแหละครับคือเก่า แต่สิมีน็อตยาวกว่าหมู่เด้อพี่น้องจับขานี่ สต็อปไว้ก่อนลูก ทั้งพี่บอส งานอ้าว ครับ ที่การเอาออกเด้อว่าเนี่ยออกยากแน่อยู่ดิคำเดียว นะครับออกยากเติบอยู่ดิ เหนือแห้ง ค่อยๆงัดออกครับเดี๋ยวมันก็ออก ออกอะไรได้ใช้ตัวดูด ระวังมันดีดใส่นะครับระวังมันกระเด็นใส่ด้วย มันจะฟงนะครับมันจะฟง เห็นไหมครับ จะฟง ออกมาแล้วครับเสร็จแล้วนี่คือถวด ตรงข้อกลาง เดี๋ยวต้องมาต่ออีกข้างพุ่นครับต่อเนี่ยอีกสักครู่ต่อไปก่อน
ของพวกมัน
พวกตัวใดลูก
พวกนั้น
เอา
ก่อนนะยืมก่อนนะ ผมจะได้เฮ็ดได้หลายอันนี้ดอกมันต้องก่อนหน่อย
ช่วย ช่างเรียกกุญแจบิน กับเฮียเมื่อ เอาออกเพียงลูกสายพานเอาออกเลยสายพานนะ ออกมาแล้วครับ เฟืองเลี้ยว นี่ตัวที่สองครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะถอดเพลากลาง ถอดเพลากลางด้วยครับพี่น้องถอดเพลากลาง ขึ้นทางครับ ปิดเราเพลากลางนะครับ เสร็จแล้วก็ ครับผมบอกง่ายดอก เรียบร้อยครับเพลากลาง ครับจบสำหรับทริป2ครับถอดเพลากลางถอดนี่แล้วเรียบร้อยเป็นนี่ก็คือเหลือถอดเพลารอ นะครับถอดเพลารอตรงนี้ นะครับในเพลารอสิมีน็อตล็อกก่อนเด้อพี่น้องเบื้องนี้ ครับที่เจอน็อตล็อกตัวนี้ ครับน็อตล็อกเพลารอถอดตัวนี้นะครับ ก็คือจบในการลื้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เจอกันต่อไปคลิปหน้า สิถาเบิ้งถอดเพลารออีกก็ได้ครับเอาจนแล้ว เบิ้งต่อครับสวัสดีครับ